หนึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่ขายดีในประเทศไทยเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยวิตามินซีนะครับมีส่วนช่วยในการทำงานหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยิ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนผมเหมือนพี่บีเนี่ยนะเราจะต้องออกไปทำงานหาเงินเจอคนเยอะๆบางทีเราก็กังวลต้องใส่แมสบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเสริมวิตามินซีให้เต็มที่ในแต่ละวันเนี่ยก็จะสบายใจใช่ไหมแต่ทีนี้ครับทุกคนก็จะมีประสบการณ์ชุดข้อมูลเดียวกันคือหลอดสุญญากาศแบบนี้บรรจุ
ค่ะ
20 เม็ดแบบนี้นะวิธีการกินก็ง่ายมากๆครับก็คือแค่หย่อนไปเนี่ยวันละ 1 เม็ดแบบนี้นะครับก็กินตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ได้นะหรือจะอะไรก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีชุดข้อมูลเรื่องของราคาครับพี่บีครับเพราะว่าปกติพอเป็นหลอดสุญญากาศแบบนี้ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยทุกคนจะคุ้นกับตัวเลข
ค่ะ
259 ก็คือ
ใช่
259 บาท 269 บาท หรือเกือบ 300 บาท หรือจัดโปรโมชั่นอย่างมากที่อามาโดเคยจัดเนี่ยก็คือผ่านทีวีครับ5กล่องแบบนี้คือ 999 บาท หรือหารออกมาตกกล่องละ 199 บาท 80 สตางค์แค่นี้ก็ซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเพราะว่าเขาก็ไว้ใจโลโก้อามาโดด้วยใช่ไหมแล้วตัวนี้ครับต้องบอกว่าสูตรใหม่นะอันนี้คือต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จะรู้ว่าเคยมีสูตรเดิมนะตัวนี้สูตรใหม่ถือว่าเข้มข้นกว่าเดิมด้วยอามาโดเบนซีเม็ดฟูแบบนี้นะครับ199
ถูกต้อง ค่ะ
บาท 80 สตางค์คำตอบคือเอ๊ะไม่ใช่นี่สมาคมแม่บ้านพี่บีเฉลยหน่อยเท่าไหร่คะ
นี่เลยนะคะหยิบแคตตาล็อกขึ้นมาเลยค่ะซื้อ3กล่องแถม3กล่องแบบนี้ราคา999 บาทเป็น6กล่องจะเฉลี่ยแล้วเนี่ย1กล่องเนี่ยอยู่ที่166 บาท 50 สตางค์จ้า
ใช่แล้วนะครับก็คือต้องบอกว่าอันนี้คือเอาชนะใจลูกค้าประจำ3ล้านคนทั่วประเทศอยู่แล้วเพราะว่าโอ้โหซื้อหลอดแบบนี้ 20 เม็ดแบบนี้จากที่เคยจ่าย260 กว่าบาทแต่จ่ายเพียงหลอดละ166 บาท 50 สตางค์ตามที่พี่บีแจ้งใช่ไหมแล้วตัวนี้ครับต้องบอกว่าไม่ได้ใส่แค่วิตามินซีนะใส่วิตามิน B เข้าไปอีกใส่ซิงค์เข้าไปอีกด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะไปดูผู้ใช้จริงก่อนเลยนี่คือคุณฝนในวัย 35 ปีครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากเหมือนพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
นะคือยังไงสู้งาน OT ก็เอานะเข้างานหมดเลยจะดึกจะเสาร์อาทิตย์ก็ทำครับแต่ทีนี้เสริมความมั่นใจครับทานอามาโดเบนซีเม็ดฟูนะครับควบคู่กับการทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทุกวันนี้คุณฝนในวัย 35 ปี มีความสุขเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบนี้นะครับและวันนี้ทุกคนจะมีความสุขเช่นกันเพราะนี่คือมหกรรมที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้แต่มีให้แค่ช่วงนี้นะ5กล่อง 999 ใช่ไหมไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้ครับ5กล่อง 999 ตั้งแต่จะแถมอย่างนี้เลยซื้อ 5 แถม 5 เป็น 10 กล่องนี่วางงี้ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นนะฮะ
ฮะ โอ้ นี่
10 กล่องครับ999 บาทฟังไม่ผิดครับจะตกกล่องละ
โอ้
99 บาท 90 สตางค์แต่ต้องหยิบมือถือมาจองสิตอนนี้เลยครับโทรมาที่
อุ้ย
1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับย้ำเลยว่าภาพโปรโมชั่นที่ทุกคนเห็นเต็มจอแบบนี้ด้านในไม่ได้บรรจุหลอดสุญญากาศแค่ 10 เม็ด5 เม็ดนะครับ20 เม็ดกันจะๆเลยแล้วตัวนี้นำเข้าจากประเทศเยอรมนีด้วยนะครับอยากให้ทุกคนได้หยิบมือถือแล้วจองสิทธิ์เดี๋ยวนี้ครับ10 กล่อง 999 บาทมีอยู่จริงวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมีโลโก้อามาโดไม่ดีอะไรเนี่ยไลน์มาด่ากันได้เลยโทรมาต่อว่ากันได้เลยครับแต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนมั่นใจเพราะว่าตัวนี้เราใช้ standard ในการผลิตคือฝั่งยุโรปด้วยนะเป็นโรงงานจากประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้อามาโดเบนซีเม็ดฟูสูตรใหม่เข้มข้นกว่าสูตรเดิมนะครับเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ10
ค่ะ
กล่อง 999 บาทมีอยู่จริงโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับพี่เบเอาให้สะใจลูกค้าประจำขอลดอีกค่ะ
ค่ะ ลดได้เลยนะคะวันนี้ 999 บาทไม่ต้องจ่ายว่าถูกแล้วลดลงไปอีกค่ะ50 บาทเหลือเพียงแค่949 บาทจ้า
ใช่แล้วนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ขึ้นนิดนึงนะครับวันนี้นะครับสุขทุกการสั่งซื้อขอรณรงค์ให้ทุกคนนะครับเป็นการโอนเงินชำระเพื่อลดความยุ่งยากในการเจรจาในการพูดคุยในการส่งของนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนนโยบายนะพี่บีคือถ้าเกิดว่าเป็นเก็บเงินปลายทางเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้อง
ค่ะ
standby รอรับมือถือและบางทีเบอร์แปลกเราก็ไม่กล้ารับใช่ไหม
ใช่
กลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวพนักงานผมจะเข้าไปส่งแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่กล้ารับอย่างเงี้ยของมันก็จะมีปัญหาในการส่งก็จะนานขึ้นมีปัญหากันไม่สบายใจกันนะครับวันนี้ขอรณรงค์ให้เป็นการโอนเงินไปเลยโอนเงินเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมจะดันทุลังนะขนจะบุกยังไงก็จะไปถึงหน้าบ้านทุกคนแล้วก็เอา10 กล่อง999 บาทเนี้ยส่งมอบให้ที่มือเลยนะครับยังไงอันนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานส่งของเราที่จะต้องเอา10 กล่องที่โอนเงินแล้วเนี่ยถึงมือลูกค้าแน่นอนไม่งั้นเราก็ต้องโอนเงินคืนถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเก็บเงินปลายทางหลังจากนี้นะครับมันจะมีเรื่องของข้อมูลที่เพิ่มขึ้นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขอเก็บเงินค่าบริการปลายทางเพิ่ม100
ใช่ค่ะ
บาทด้วยนะครับอันนี้ถือว่าชี้แจงให้ทราบก่อนจะได้แบบว่าไม่ใช่แบบเอ้ยไปโทรมาเอ้ยทำไมติดเรื่องค่าบริการค่าส่งวันนี้รณรงค์ให้โอนเงินทุกอย่างเหมือนเดิมแต่วันนี้ครับยังไงก็คุ้มครับเพราะว่าจากที่เคยเสียเงินหลอดละ250กว่าบาท260กว่าบาทครับแต่วันนี้จะเหลือหลอดละ99 บาท 90 สตางค์ด้วยการหยิบมือถือแล้วโทรสั่งตอนนี้ครับคือ10 กล่อง999 บาทมีอยู่จริงโทรมาที่1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado ให้ได้นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
วันนี้ครับมาเองกลางคลังสินค้าเลยนะฮะแล้วฉากกว้างแบบนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับคือต้องบอกตรงนะฮะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งพี่เบพี่จอนสันคือผมเนี่ยขายของมา
ครับ
5 ปีใช่ไหมผมก็กังวลแบบว่าพ่อแม่จะเบื่อนะก็เลยอยากจะขายตะขาบครับให้พี่จอนสันพี่บีพี่ทรายเนี่ยลองขายโดยไม่มีผมดูนี่ไปดูภาพเหตุการณ์ครับวันนั้นส่งจอนสันกระทรายครับขาย SJ Mop ครับเป็นไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่นครับสุดท้ายเกิดมหกรรมครับผลิตไม่ทัน
ใช่เลยฮะ
โอ้โหขายดีจนแบบว่าต้องหยุดขายต้องถอดการ on air ออกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการประสบความสำเร็จในทางความคิดของผมเลย1ถังแถม2ถัง990 บาทแล้วก็ตกใจเราก็นึกในใจทำไมต้องซื้อถึง3ถังนะจนแบบว่าพอเราเดินไปดูแม่บ้านเราโอ้โหเหมือนหลอดไฟมันปิ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยคือแบบโอ้โหเพราะว่าผมเนี่ยนะครับคือห้องนอนผมเนี่ยก็จะมีกลิ่นลาเวนเดอร์นิดนึงเพื่อหลับสบายใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเราก็ไปดูถึงห้องโถงครับแขกไปใครมาบางทีผู้ใหญ่มาแล้วก็บอกไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ครับท่านครับเชิญครับเชิญครับอย่างเงี้ยฝุ่นเฟินอะไรมันก็เข้ามาแต่เราจะเอาไม้ถูพื้นที่ถูห้องโถงแล้วไปถูห้องนอนเหรอคราวนี้โอ้โหกลายเป็นยิ่งปิ้งปิ้งเลยครับเพราะว่าเข้าไปห้องครัวครับกลิ่นน้ำมันหอยกลิ่นซีอิ๊วครับพอถูน้ำมันหอยถูซีอิ๊วมาถูห้องนอนผมไม้ปาเก้มีคราบมันอีกแล้วจะนั่งเล่นกับลูกเลยจบเลยครับผมเลยยอมซื้อ3ถัง990
เออ โอ้ ไปถูห้องนอนอ๋อไม่ได้
บาทเลยจนทนไม่ไหวไปดิวมาขายเองแต่ถามพี่จอห์นสันก่อนครับว่าสคริปต์ที่ทำให้ผลิตไม่ทันเนี่ยคืออะไรครับ
ให้ดูครับอย่างแรกเลยฮะนั่นคือไม้ถูของเขาครับทำจากสแตนเลสอย่างดีไม่ขึ้นสนิมครับ แข็งแรงท่นทานน้ำหนักเบาไม่เปลืองแรงนะและที่สำคัญครับมันปัดยืดหดได้ตามความสูงของเราครับและให้ดูครับนี่ผ้าถูของเขาครับทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์ฮะและให้ดูครับ
นี นี่คือเดี๋ยวหนึ่งถังคือมีที่ไม้และอันหนึ่งแล้วก็แถมให้อีกอันหนึ่งเอาไว้เผื่อซักนี้เลย
ใช่ เป็น2 อันครับ ใช่ฮะเป็น2 อันยังไม่พอครับนี่ฮะในส่วนของถังปั่นของเขาครับคุณเชนนี่ตรงที่ปั่นนะมันคือทีเด็ดครับมันลื่นปลื้ดอย่างดีแบบนี้เลยและเป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมครับน้ำหนักเบาและนี่ถังใหญ่ครับจุน้ำได้ถึง5ลิตรครับและวิธีการใช้ก็ง่ายครับไม่ต้องไปบิดมือให้มันเลอะแบบนี้นะฮะนี่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนี
แล้วเรื่องสุดท้ายคือ นี่ แล้วถาม่พี่บีเลยครับต้องบอกว่าการที่ผมมายืนแบบนี้เนี่ยมันจะมาล้อเล่นไม่ได้นะเหตุการณ์ที่เราไปดิวมาแล้วทำให้ทุกคนสบายใจเลยซื้อนั่นคืออะไรครับ
ต้องมีการรับประกันสินค้านะคะ อย่างตัวนี้นะคะ รับประกันตัวทั้ง 1 ปีเต็มไปเลยนะคะ
โอ้โห
ถ้าหากว่าได้รับสินค้าไปแล้วตัวนี้มันเกิดไม่หมุนขึ้นมานะคะ ติดต่อมาที่เราได้เลยค่ะ เราจะประสานกับผู้ผลิตนะคะทำการเคลมสินค้าเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยค่ะ
วันนี้ลงสนามเองขนาดนี้นะครับที่นี่นะฮะมาเลยนะครับนี่เป็นซื้อ1แถม3ไปเลยยังคงจ่ายแค่990 บาทเอาไปเลย4ถังถูได้4ห้องนะเลือกเลยจะห้องนอนห้องโถงอะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อ1แถม3เชิญที่นี่990 บาทนะครับโทรมาเลยที่1451 หรือ LINE @Amado นะครับวันนี้ขอบคุณ SJ Mop ด้วยนะครับมอบโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรามีถังที่4อยู่จริงนะครับตกถังละ247 บาท50 สตางค์เท่านั้นเอาไปเลย4ถังใช้ได้4ห้องจ่ายแค่990 บาท4ถังมีอยู่จริง990 บาทยิงมาที่1451 หรือ add ไลน์มาที่ @Amado นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วแล้วหลายคนบอกว่าเอาอีกแล้วคุณเชนนะเพิ่งซื้อไป3ถัง990 บาทแล้วก็ลูกค้าประจำไม่เคยดูแลเลย Amado Card ลดราคาไหมครับพี่บี
ลดแน่นอนเลยนะคะ เซตนี้นะคะ ลดไปเลย 50 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 940 บาท ได้ทั้งหมด 4 เซตเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมย้ำคอนเซปต์อีกครั้งนะครับวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ซื้อจริงๆโดยเฉพาะคนที่แบบว่ามีบ้านแล้วรักบ้านของเรานะครับเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยเขามีหน้าที่ในการใช้ชีวิตต่างกันนะอย่างห้องนอนเนี่ยผมถือว่าเป็น safe zone เลยนะเราก็ต้องรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดห้องโถงครับแขกไปใครมาอย่าไปซีเรียสจะได้สบายๆไม่ต้องเกรงนะครับห้องน้ำนี่ก็สำคัญนะบางทีเราไม่อยากล้างแบบว่าน้ำยาแรงๆอ่ะเราอยากแค่ถูไงถูให้มันสะอาดให้มันหอมก็ใช้ถังหนึ่งก็ได้แล้วโดยเฉพาะห้องครัวย้ำนักย้ำหนานะครับกลิ่นน้ำมันหอยกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นทอดปลาโอ้อย่าไปเอาไม้อันนั้นเนี่ยมาถูห้องนอนเลยนะครับเอาไป4ห้อง4ถังแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่1451
ครับ
หรือ Line @Amado นะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนบอกโปรโมชั่นรอบสุดท้ายให้พี่จอห์นสันย้ำว่า SJ Mop ทำอะไรได้บ้างครับ
เขาไม่ได้ใช้แค่ถูพื้นนะเพราะมันยืดด้ามได้แบบนี้ครับนี่เอาไปถูกำแพงบ้างนี่ถูฝ้าเพดานบ้างใช้ได้ครบอเนกประสงค์จริงๆครับผม
ครับ อยากย่ายก็ได้นะอะไรก็ได้เลยนะแต่วันนี้ครับต้องอยากได้แล้วครับเพราะนี่คือซื้อ1แถม3ที่นี่ที่เดียวจ่ายแค่990
อยากย่ายใช่ฮะ
บาทนะครับไว้ใจได้แน่นอนวันนี้ผมลงสนามเองนะครับอย่าให้น้อยหน้าจอห์นสันกระทรายนะ4ถังพอไม้ถูพื้นแบบนี้ใส่กล่องใหญ่ๆ4กล่องแบบนี้จ่ายแค่990 รีบโทรมาตอนนี้เลยครับที่1451 หรือ add ไลน์มาที่ @Amado นะแล้วก็ลูกค้าประจำไม่เคยดูแลเลย Amado Card ลดราคาไหมครับพี่บี
ลดแน่นอนเลยนะคะ เซตนี้นะคะ ลดไปเลย 50 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 940 บาท ได้ทั้งหมด 4 เซตเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมย้ำคอนเซปต์อีกครั้งนะครับ4ถังพอไม้ถูพื้นแบบนี้ใส่กล่องใหญ่ๆ4กล่องแบบนี้จ่ายแค่990 รีบโทรมาตอนนี้เลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะวันนี้ขอบคุณ SJ Mop ด้วยนะครับมอบโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรามีถังที่ 4 อยู่จริงนะครับตกถังละ 247 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอาไปเลย 4 ถังใช้ได้ 4 ห้องจ่ายแค่ 990 บาท 4 ถังมีอยู่จริง 990 บาทยิงมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
รีโทรครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2567